สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม TORA นักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ อันนี้จะเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบตาโคโคริบอลนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ของโคโครินะครับ จะแถมเป็นนี่เลยครับผมอยู่ด้านหลัง นี่ครับผมการ์ดมาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับผมอ่าจะแถมฟรีการ์ดหนึ่งใบต่อขนมหนึ่งซองนะครับ ซึ่งซองใส่การ์ดก็เท่มากๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมได้มาแปดซองด้วยกันนะครับผมอ่าซึ่งตอนนี้เป็นที่กำลังตามหาของเหล่านักสะสมเลยนะครับผมกำลังร้อนแรงกันเลยนะครับ นี่ครับส่วนซองใส่การ์ดนะครับ ก็มีสี่ลายให้สะสมด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาครบทั้งหมดสี่ลายเลยนะครับผมแต่ละซองแต่ละลายก็เท่มากๆเลยนะครับผมอ่ามาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับผมขวัญใจของใครหลาย ๆ คนนะครับผมเป็นความทรงจำวัยเด็กของใครหลาย ๆ คนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า วันนี้ผมจะได้เป็นการ์ดอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะตัดซองใส่การ์ดแยกจากซองขนมกันก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ ในการเปิดการ์ด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า วันนี้ผมจะได้การ์ดอะไรกันบ้าง ส่วนโคโครินะครับการันตีการ์ดวิบวับนะครับผมทุกซองนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับผมอ่าเราจะได้การ์ดวิบวับอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าการ์ดจะสวยสดงดงามตามท้องเรื่องขนาดไหนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้การ์ดหายากกันหรือเปล่านะครับผมนี่ครับ เราตัดซองใส่การ์ดแยกออกจากกันก่อนนะครับผมอ่านี่ครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ แต่เรามาลุ้นนะครับ เรามาชมการ์ดสวยๆไปพร้อมๆกันนะครับผมมาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับผมย้อนรำลึกถึงวัยเด็กของใครหลายๆคนนะครับผมอ่าเด็กยุค เก้าสิบ นะครับผมอ่าถึงผมจะไม่ใช่เด็กยุค เก้าสิบ นะครับ แต่ผมก็ได้ไปดูมาบ้างนะครับผมเกี่ยวกับมาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับ ผมก็ชอบนะครับ ความคลาสสิกของมาสไรเดอร์ยุคแรกนะครับผมชอบทุกตัวเลยนะครับการแปลงร่างเท่ๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแปดซองเราจะได้การ์ดอะไรกันบ้างนะครับผม หนึ่งซองก็จะแถมการ์ดหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้การ์ดของโคโครินั้นจะทำออกมาสวยแค่ไหนนี่ครับผมตัดออกมาครบแล้วนะครับ ทั้งหมดแปดซองนี่ครับผมแต่ลายก็เท่มากๆนะครับ วันนี้ผมได้มาครบสี่ลายเลยนะครับผมอ่าเก็บสะสมซองด้วยนะครับผมนี่เท่มากๆนะครับซองก็น่าเก็บสะสมนะครับ ผมเก็บอยู่แล้วนะครับ ไม่พลาดนะครับผมอ่านี่ครับเรามาเริ่มกันที่ซองแรกนะครับ ผมซองนี้เป็นอะไร ผมขอใช้กรรไกรในการตัดนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องดันการ์ดไปสุดขอบนะครับ เพื่อป้องกันการเราตัดโดนการ์ดนะครับ ผมอ่าผมจะเก็บสะสมซองด้วยนะครับ เพราะว่าเท่มากๆนะครับ นี่ครับ ใบแรกเรามาลุ้นกันเลย ใบนี้นะครับเป็นอะไร เราจะได้การ์ดแบบไหน แต่การันตีการ์ดวิบวับทุกใบแล้วเนี่ยอยู่แล้วนะครับผมอ่านี่ครับ ใบแรกใบนี้เป็นเป็นเฮ้ยจะได้การ์ด rare เลยไหมใบแรกนะครับเฮ้ยทุกคน เป็นการ์ด rare เลยนะครับผมอุ้ยเปิดมาใบแรกก็การ์ด rare เลยนะครับ อันนี้เป็นเห็นในกลุ่มเขาบอกว่าใบนี้เป็นเกตไอการ์ดนะครับ เป็นการ์ด เอส อาร์ เอส นะครับผมด้านหลังเป็นนี่เลยครับผมมาสไรเดอร์โชวะนะครับผมอ่าข้างหลังเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นขอบทองนะครับผมนี่สะท้อนแสงนะครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์องค์องค์กรช็อกเกอร์นะครับผมอ่าองค์กรช็อกเกอร์นะครับ สุดยอดมากๆครับใบแรกก็เป็นการ์ด เอส อาร์ เอส การ์ด rare เลยนะครับผมอุ้ยได้การ์ดหายากแล้วนะครับ ใบแรกนะครับ เปิดหัวมาดีเลย เรามาดูใบต่อไปกันเลย ใบนี้นะครับ อืมสนุกแล้วครับอย่างนี้ อ่า ใบที่สองนะครับ เรามาลุ้นกัน ใบนี้เราได้เป็น อ่า นี่ครับผม ใบนี้เราได้เป็นนี่ครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น อาร์ อาร์ หรือจะเป็นการ์ด R ธรรมดานะครับผม แต่การ์ดวิบวับทุกใบนะครับ สวยงาม อันนี้เป็น มาสไรเดอร์ Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม อ่า ด้านอันนี้จะเป็นด้านหลังสีเขียว อันนี้เป็นด้านหลังสีแดงนะครับ คนละสีกันนะครับผม อ่า แต่ละ อืมแกแต่ละการ์ดก็คงจะสีข้างหลังอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม อ่า อันนี้ เอส อาร์ เอส นะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นการ์ด อาร์ อาร์ นะครับผม มันมีการ์ด อาร์ อาร์ แล้วก็การ์ด R นะครับผม อ่า นี่ครับ เรามาดูซองที่สามครับ ว่าซองนี้เป็นอะไรนะครับผม อ่า ซองนี้นะครับ เราได้เป็น นี่ครับผม อันนี้เป็นสตองเกอร์ นี่ครับผม สตองเกอร์นะครับ นี่เท่มากๆเลยนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นการ์ด อาร์ อาร์ นะครับผม อ่า double rare นะครับผม เป็นการ์ดสะท้อนแสงวิบวับนะครับ อ่า ด้านหลังสีเขียวนะครับ นี่ครับผม อ่าผ่านไปนะครับสามใบ สวยทุกใบเลยนะครับผม ทำมาดีเลยนะครับ โคโคริรุ่นนี้เป็นการ์ดวิบวับทุกใบจริงๆด้วยนะครับผม อ่า สมกับที่เขาการันตีไว้เลยนะครับผม แล้วอันนี้เป็น อุ้ยมาสไรเดอร์ วี สอง นะครับผม อุ้ยมาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นการ์ดขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ครับผมโอ้ยเท่มากๆเลยนะครับ นี่ ไม่ค่อยมีค่ายไหนทำนะครับสำหรับมาสไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆนะครับผมอุ้ยสายสะสมสายมาสไรเดอร์ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ นี่โคตรเท่นะครับผมนี่โอ้ยชอบนะครับ ส่วนตัวชอบนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด อาร์ อาร์ เหมือนกันนะครับผมด้านหลังสีเขียว อ่าเรามาดูต่อไปนะครับผม นี่ครับซองซองต่อไปครับ อ่านี่ครับไทก้านะครับ อ่าเรามาดูระดับการ์ดกันหน่อยนะครับ การ์ดทั้งหมด เจ็ดสิบสอง แบบ การ์ดแบบพิเศษ อาร์ อาร์ สามสิบหก แบบ การ์ดแบบพิเศษ R สามสิบหก แบบนะครับ พร้อมลุ้นการ์ดระดับพิเศษ เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด เอส อาร์ เอส ด้วยนะครับผมอุ้ยหลายระดับเหลือเกินนะครับ ผมก็จำไม่หมดนะครับ อ่าเรามาดูกันต่อครับผมการ์ดซองนี้เราจะได้เป็นการ์ดอะไรนะครับผมอ่าเราแกะออกมาเลยครับ ซองนี้นะครับเรามาลุ้นกันทันทันทันซองนี้เป็นเป็นเป็นเอ้ยอุ้ยวิบวับมาแล้วครับวิบวับมาแล้ว ซองนี้เป็นอ่าซ้ำนะครับผมอันนี้เป็น Black อาร์ เอส นะครับนี่มีดาบเลเซอร์ด้วยนะครับเท่นะครับผมอ่าผ่านไปครับซ้ำก็ผ่านไปเลยนะครับผมเรามาลุ้นกันต่อนะครับผม นี่ครับแค่ซองของเขาก็เท่แล้วนะครับผมเรามาดูกันครับว่าซองนี้เป็นอะไรนะครับ อ่าซองนี้เราได้เป็นเป็นเฮ้ยมาแล้วครับผมอ่าอันนี้เป็นมาสไรเดอร์ชินนะครับผมนี่มาสไรเดอร์ชินนะครับผมอ่ามาสไรเดอร์ชินนะครับนี่ครับผมมาสไรเดอร์ชินอุ้ยเท่นะครับผมอ่านี่ครับผมด้านหลังเป็นสีเขียวนะครับอ่าผ่านไปครับผม เรามาลุ้นกันต่อครับผมจะได้การ์ดแปลกๆกันอีกหรือเปล่านะครับผมหรือว่าได้มาแค่ใบเดียวแต่วันนี้ก็นอนหลับฝันดีแล้วครับผมได้มาหนึ่งใบอืมเปิดสนุกมากๆนะครับวันนี้มือดีนะครับผมเปิดหัวมาก็การ์ด การ์ดไอ้นี่เลยนะครับการ์ด rare เลยนะครับผม เอส อาร์ เอส เลยอ่ะซองนี้เป็นอะไรเอ่ยซองอุ้ยอันนี้ เมื่อ วี สอง ตามไปครับผมอันนี้เป็น วี หนึ่ง นะครับผมนี่มาสไรเดอร์ วี หนึ่ง นะครับผมมาสไรเดอร์คนแรกนะครับผมอ่านี่ครับผมอุ้ยขี่มอไซค์เหมือนกันนะครับเท่มากเลยนะครับผมอ่าขี่มอไซค์ทั้ง วี หนึ่ง และ วี สอง เลยนะครับอุ้ยได้มาแล้วครับ วี หนึ่ง และ วี สอง นี่โคตรเท่เลยนะครับอ่าเรามาดูกันต่อครับซองนี้นะครับ เราจะได้เป็นอะไรนะครับผม อ่าซองสุดท้ายนะครับเราจะได้เป็นเป็นอุ้ยอุ้ยวิบวับนะครับวิบวับมาแล้วอันนี้เป็นอุ้ยข้างหลังสีเขียวครับเป็นอ่าซ้ำนะครับผมอันนี้เป็น Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับผมซ้ำนะครับอ่านี่ครับผมผ่านไปนะครับผมนี่ครับซ้ำมาสามใบนะครับผมและนอกนั้นก็เป็นนี่เลยครับผมแบบไม่ซ้ำนะครับผมอ่าเป็นวิบวับนะครับสี่ใบแล้วก็ได้เป็นการ์ด เอส อาร์ เอส มาหนึ่งใบนะครับผมนี่โคตรเท่เลยนะครับผมเป็นสัญลักษณ์องค์การช็อกเกอร์นะครับด้านหลังเป็นสีแดงนี่ครับผม นี่กิ๊กกี้ <laughs> นี่ครับผมนี่ครับแล้วก็มานี่ครับผมขนมโคโคริบอลนะครับผมแถมฟรีการ์ดมาสไรเดอร์ยุคโชวะนะครับผมอ่าหนึ่งซองก็จะแถมการ์ดหนึ่งใบนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับใครที่ชื่นชอบมาสไรเดอร์ยุคโชวะไม่ควรพลาดนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ